ตอนนั้นได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่พิสดารมากมาย บ้างก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด บ้างก็เป็นเรื่องตลกขบขัน เช่นมีชาวต่างชาติได้ทราบข่าวว่าท่านสมเด็จโตมีความสามารถที่เก่งกาจอัจฉริยะ จึงอยากลองภูมิปัญญาของท่านว่าจุดศูนย์กลางของโลกอยู่ตรงไหน และท่านสมเด็จตอบกลับไปว่า จุดศูนย์กลางของโลกนั้นอยู่ทุกหนแห่งบนพื้นผิวโลกใบนี้ไม่ว่าฉันจะไปยืนตรงไหนณจุดใดตรงนั้นคือจุดศูนย์กลางของโลก ฝรั่งจึงถามต่อว่า ท่านสามารถพิสูจน์ให้เห็นได้หรือไม่ ท่านสมเด็จจึงตอบกลับไปว่า หากฉันพิสูจน์ได้แล้ว ท่านจะว่าอย่างไร ฝรั่งจึงไม่ตอบอะไรหลังจากนั้นสมเด็จโตจึงถือตาลปัตรและหยิบสายสิญจน์มาแทนเชือกเพื่อผูกเข้ากับตาลปัตรแล้วนำไปปักดิน จากนั้นทำการดึงเชือกสายสิญจน์ออก ใช้ปลายนิ้วลากลงบนพื้นดินให้เป็นวงกลม แล้วกล่าวว่าวงกลมคือโลก เพราะฉะนั้นฉันยืนอยู่จุดศูนย์กลางของโลก ตรงจุดที่มีตาลปัตรปักดินอยู่นั่นแหละ